อืมอันนี้ กินแบบคาต้นเลยพี่น้องยังแซ่บ อืม สวัสดีจ้าพี่น้อง กันทยาจะพามากินบักตะลิงปิงพี่น้อง ตะลิงปิงแซ่บแซ่บเปรี้ยวๆเลยพี่น้อง ตะลิงปิงมาแล้วจ้าพี่น้อง อืมน้ำลายไหลพี่น้อง ลูกดกมากเลยพี่น้องอยู่กับต้นมันนี่เต็มเลย โอ้โหพี่น้องพวกนี่ ยังบักง่ายเลย เดี๋ยวจะกินโชว์กินโชว์จักหน่อยกัน น้ำลายไหลพี่น้องน้ำลายไหล น้ำลายไหลพี่น้องอืม อืม อืม แต่กับผสมปันไหนได้พี่น้องออกหวานหวาน ออกหวานหวานพี่น้อง อืมอันนี้ กินแบบคาต้นเลยพี่น้องยังแซ่บ อืม อืม อร่อยมากแซ่บเวอร์ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กันทยาในเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บเดี๋ยวกินเห็ดพริกเกลือจักหน่อยกันพี่น้อง